วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกันนองแล้วก็เต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกจริงๆวันลอยกระทง กล้วยตานีแล้วก็ไปวีหิวแล้วก็หิววีไปแล้วก็หิววีมา ปู่จานแล้วก็ชอบสาวน้อยแต่ว่าเขียนน้อยชอบสาวรุ่นป้า หน้าตาน่ารักแบบนี้หน้าตาดีๆไม่ได้มีบ่อยๆวันนี้มาสุราษฎร์ธานีใครอยากได้ผัวนักร้องแล้วก็ขอเสียงหน่อย ตัวผมและไม่ใช่แว่นดองและไม่ใช่แว่นแดงและไม่ใช่แว่นดา วันนี้แล้วก็ผมก็เหงาแล้วก็ปอกก็ไปเอาละหมดไปพันห้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ